ก็อย่างที่เพื่อนๆทุกคนเห็นนะครับตอนนี้เกมก็ได้มีระบบภาษาไทยแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบภาษาไทยฮะ สถานีแยกเอเชียเดี๋ยวนะครับทุกคนสถานีย่อยยุโรปฮะสถานีแยกอเมริกาเหนือโซมมันเป็นแยกเอเชียย่อยยุโรปโอ้โหชื่อมันทั้ง คือภาษาไทยของเกมนี้ ค่อนข้าง บอกเลยว่าค่อนข้างเท่ครับผมนะเขาจะมีอะไรไม่รู้ อ้าวเดี๋ยวทุกคนครับทำไมหน้าจอผมเบี้ยวๆเดี๋ยวผมขอขยายให้เต็มก่อนนะ ปึ๊บ นะ โอเคขอเข้าไปดูกันแล้วกันนะว่ามีอะไรมาใหม่ครับผมนะ ก็อย่างที่ผมเห็นตอนนี้นะผมไม่ได้เข้าเกมเนี่ยมาประมาณเกือบ9 วันนะครับผมไปต่างจังหวัดมานะเพิ่งกลับมานะต้องขอโทษทุกคนด้วยฮะที่ห่างหายไปนานนะถึงเป็นอาทิตย์เลยนะครับทุกคนเขาเขียนว่าอะไรอ่ะมันเต้นแดน <laughs> คืออะไรไปข้างหน้าอ๋อมันคือกิจกรรมเก่านี่เองครับผมเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ รับรถแข่งจากกล่องลุ้นฮะกิจกรรมใหม่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย คันนี้จะเข้ามาหรอคันนี้ชื่ออะไรอ่ะแฟตเหรอทำไมคันนี้ชื่อเท่จัง Limited Fat คืออะไรถ้าแบ่งปันแชร์โอ้ถ้าผมแชร์ไม่ได้ดิผมไม่มีแอปพวกนี้ในเครื่องอ่ะ ผมก็ไม่ได้ติดตั้งแอปมันก็แชร์ไม่ได้เนาะเดี๋ยวก่อนเสียงเกมผมหายไปไหนเนี่ย ผมต้องเปิดเสียงเกมด้วยนะ เอ้ยโอ้โหค้าง เฮ้ย คืออ๋อเนี่ยผมเปิดเสียงเกมได้อ๋อหน้าต่างมันเปลี่ยนใหม่คือจริงๆนะตอนแรกที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมพอเรามาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยผมรู้สึกว่าฟอนต์เนี่ย ฟอนต์รู้สึกว่าฟอนต์มันใหญ่เกินปุ่มทุกคนเห็นเหมือนผมไหมรู้สึกว่าฟอนต์มันจะใหญ่เกินปุ่ม เผลอๆอาจจะงงด้วยซ้ำนะครับผมนะ โอ้ยโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะจดหมายผมไม่ได้รับเลยนะผมไม่รู้ว่ามีกิจกรรมมาใหม่อะไรบ้างนะผมขอรับเลยกันนะทั้งหมดเลย โอ้ได้มาเยอะกันเลยทีเดียวนี่คืออะไรคูปองกล่องแฟตนะผมคือรถคันใหม่ใช่ไหมโอ้ยผมได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยได้หลายอย่างเลยเนี่ยผมไม่ได้ออกตั้งหลายวัน ผมลืมพูดถึงเรื่อง ขับเลยใช่เพราะว่าขับเนี่ย แข่งไว้โอ้ยไอ้วันนั้นนะเปิดผมนึกว่าจะแบบไม่ติดอันดับ top 1,000 คือดีใจนะที่แบบติดอันดับ top 1,000 ตอนแรกคิดว่าจะไม่ติดด้วยนะเฮ้ยนี้ผมรับหมดแล้วใช่ป่ะลบอย่างรวดเร็วเลย ผมรู้สึกว่าฟอนต์มันใหญ่ใหญ่เกินไปหรือเปล่าฟอนต์แบบมันใหญ่แบบใหญ่เตอะอะใหญ่เตอะอะอะไรประมาณนี้นะเอ้ยแต่แบบ คือฟอนต์มันใหญ่เกินไปผมว่าน่าจะลดฟอนต์ให้มันเล็กกว่านี้เนาะทุกคนว่าไหมก็เดี๋ยวมาดูซิว่า มีอะไรมาใหม่บ้างไหมอันนี้ยังเหมือนเดิมอันนี้อะไรมาใหม่โอ้โหมีกล่องอะไรเนี่ยกล่องของขวัญฤดูกาลแข่งเขาแปลให้เรียบร้อยเลยนะเห็นมีคนบ่นหลายคนบอกว่าชื่อรถมันแปลกๆเดี๋ยวเราไปดูชื่อรถกันไหมทุกคน เห็นหลายคนพูดนะว่าชื่อรถเป็นแปลกๆผมขอไปดูชื่อรถก่อนนะ มา อันนี้อะไรเนี่ย BMW M4 เอ้ยเดี๋ยวก่อนเมาส์ผมหายผมเปิดเมาส์ก่อนเอาเมาส์ขึ้นมาก่อนนะเฮ้ยชื่อคันนี้เท่จังเลยอ่ะดาบเร่งความเร็วเฮ้ย ทุกคน รถคาตาลิสใช่ไหมทุกคน นี่มันคือรถคาตาลิสนะทุกคนแต่ว่าชื่อมันเท่นะดาบเร่งความเร็วตำนานเฮ้ยดาบเร่งเขาเป็นดาบเป็นดาบ <laughs> เป็นดาบอะไรเป็นดาบนะมันอารมณ์แบบปล่อยดาบไปข้างหน้าอะไรเงี้ยเพื่อเร่งความเร็วให้เพื่อนใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่ไม่โถเขาแปลซะแบบคือแบบฟอนต์มันใหญ่เกินทุกคนดูดิมันเห็นมาข้างบนเนี่ยมันหลุดออกนอกกรอบเลยผมว่าฟอนต์มันใหญ่ไปครับผมฮะ เซน เซนเซนนี่แปลว่าเสาเหรอเฮ้ยถามจริง เป็น รถคันนี้แปลว่าเสาเสาตำนาน <laughs> ชื่อเท่ซะเหลือเกินนะทุกคนดู ฟาราเดย์อันนี้มันเป็นชื่อตรงตัวอยู่แล้วนะฟาราเดย์นะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากครับผมนะอันนี้ปีกข้าง <laughs> ปีกข้าง ทุกคนครับ รถคันนี้ชื่อปีกข้างนะเบสนะครับผมเป็นเบสนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับมันเป็นรถชื่อว่าเบสใช่ไหมเป็นรถดาบเนี่ยแปลปีกข้างอารมณ์แบบรถมันหันข้างหรือเปล่าอย่างเงี้ย เขาก็เลยเรียกมันว่าปีกข้างโหแปลแปลกๆนะนี่ยิ่งกว่า Google Translate เนี่ยนี่ไงจิ้งจอกจรวดไอ อันนี้มันแปลตรงตัวนะเพราะว่ามันชื่อก่อนชื่อเก่ามันชื่อว่าอะไรนะ Rocket Fox ใช่ไหมก็คือ จรวด Rocket คือจรวด Fox คือจิ้งจอกก็ถูกนะจิ้งจอกจรวดอย่าไปว่าเขาเลยนะเขาก็แปลตรงตัวนะ แล้วคันนี้ล่ะ พระเจ้าลมพระเจ้าลมนะ ก็คันเก่าตอนนั้นมันชื่ออะไรนะเซฟิรัสป่ะเซฟิลิสอะไรที่อย่างว่านะน่าจะเอาเผาไหม้ดวงอาทิตย์นะเดี๋ยวก่อนดวงอาทิตย์มันเผาไหม้ได้ด้วยเหรอครับทุกคนเผาไหม้ดวงอาทิตย์ เอาซะผมงงเลยเฮลิออสนะฮะใช่ไหม เนี่ย Disruptor ใช่ไหมครับทุกคนตัวขัดขวางครับผมนะนี่เขาแปลตรงตัวหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่จะคิดจะตั้งชื่อให้มันใหม่เลยใช่ไหมทุกคนระบบการไหล <laughs> ระบบการไหลทุกคน skill ulti นะครับผมเราจะปล่อยระบบการไหลใส่ศัตรูนะ
Yeah.
<laughs> นะบอกเลยว่าชื่อรถภาษาไทยค่อนข้างสำหรับผมนะค่อนข้างตลกนะฮะแล้วทำให้เกมมันดูตลกไปเลยนะเนื่องจากการแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยนะจริงๆภาษาอังกฤษมันก็ดีอยู่แล้วเนาะใช่ไหมทุกคน Aston อันนี้ Aston Martin ก็เหมือนเดิมนะครับผม Ford Mustang เหมือนเดิมนะ Ford GT เหมือนเดิมนะ นี่อะไรเชฟโรเลตใช่กระทะหรือเปล่า เอาไม่ใช่นะ <laughs> BMW M8 โอ้โหนี่เหมือนเดิมนะ ดูซิมันมีอะไรแปลกๆบ้าง เจ้าลมผมไม่จิ้งจอกปีกข้างไว้ความเร็วเสาฟาราเดย์อ่ะ มาดูข้างล่างกันบ้างอย่า มินิจุดพิเศษ ทุกคนครับ ไอ้รถคันนี้จุดพิเศษนะครับชื่อมันเป็นจุดพิเศษยังไงมันจุดพิเศษของมันคืออะไรกลมไอหัวปูดๆตรงนี้ใช่ไหมคือจุดพิเศษของรถคันนี้เนาะเฮ้ยเขาเขียนว่าอะไรเมื่อกี้ผมเห็น อันติ นามิ <laughs> นามิเทคโนโลยีเดี๋ยวนามิที่มันอยู่ในเรื่องลูฟี่มันเนี่ยไม่ใช่นะเอ้ยมันอยู่ที่เรื่องวันพีซ นะ มินิโลตัสฮะโลตัส อ๋อ ควบคุมวันพีซเฮ้ย ไอตรงนี้แหละที่เราจะขี่เป็นแกนไลน์ใช่ไหมทุกคนเราสามารถควบคุมวันพีซได้ไม่น่าใช่นะผมว่า นะก็บอกเลยว่าชื่อรถแหลกคันนี้ผมก็เอาผมปวดหัวเหมือนกันนะทุกคน เฮ้ยนี่รถอะไรอ่ะเฮ้ยรถคันนี้คุ้นๆนะมันคุ้นๆนะ เอ้า เฮ้ยผมมีคันนี้มาอะไรเนี่ย คันนี้อะไรอ่ะหายากเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย รถคันนี้คุ้นๆนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันคือรถแบบเดียวกับไอ้ตัวนู้น นะ มันเปลี่ยนชื่อซะผมจำไม่ได้เลยฮะทุกคน แล้วก็มีเทพสงครามเฮ้ย แอเรสเทพสงครามจริงครับแอเรสใช่ไหมแอเรสเป็นเทพสงครามจริงๆฮะโอ้โห นี่เป็นเทพเจ้าสงครามเลยนะทุกคนคันนี้อ่ะฟอร์ดมาแตงแต่ฟอร์ดมาแตงนี่ชื่อเดิมเลยนะฟอร์ดมาแตงโอ้โหแบบเจอแอเรสไปเทพสงครามไปนี่แบบเทพสงครามนี่แบบกับ อะไรเขาเรียกว่าดูแบบ อลังการขลังกว่าโหเท่ไปกว่านะเท่กว่าฟอร์ดมาแตงอีกนะทุกคนนี่อะไรอ่ะโฟล์ สวาเกนบิทเทิล มันเป็นหมอมันอ๋อมันทำให้แบบอ่านยากขึ้นนะจริงจริงผมก็อ่านภาษาไทยไม่ค่อยออกนะทุกคน ฟอร์ดโฟกัสนี่แปลตรงตัวทับศัพท์เลยนี่อะไรเสือพิฆาต เฮ้ยทุกคน นี่มันคือรถเสือพิฆาตนะทุกคนโอ้โห ชื่อแม่งโคตรเท่เลย Excalibur เสือพิฆาตนะผมก็เพิ่งรู้นะ Excalibur ไม่ใช่ดาบเหรอทำไมไม่แปลเป็นดาบพิฆาตอ่ะแปลมันเสือพิฆาตนี่ผมก็หัวปวดเหมือนกันนะเอาจริง นี่อะไรอ่ะ อะไรเครน P1 ฮะ เครน P1 แม็กลาเรนใช่ไหม พลังม้าเหนือชั้น <laughs> พลังม้าเหนือชั้น <laughs> พลังม้าเหนือชั้นนะทุกคน เสือพิฆาตการส่งเสริม3ชั้น <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมนี่หาเก้งเลย Infinity Prototype ดูครับดูฮะดาวตกโอ้โหมันแปลตรงตัวเลยนะโอ้โห แต่ละคัน บูกาติ เนี่ยบูกาติส่งเสริม3ชั้นโอ้มันสเกลเดียวกันเนี่ยนะเนาะ นิสสันล่ะ การโจมตีที่ไม่สิ้นสุดสรุปมารถคันนี้เป็นรถสายโจมตีหรอกเหรอ สรุปรถสายนี้มันเป็นสาย speed หรือมันเป็นสายโจมตีนะโอ้ชื่อมันช่างเท่ซะเหลือเกินนะเด็กๆทุกคนต่อไปก็คือรถอีเทอร์ก็คือแปลตรงตัวเลยนะครับมันแปลว่าอีเทอร์นะอีเทอร์ตำนานมิติอนาคตฮะ มิติอนาคตคืออะไรนี่ ข้ามไปยังมิติอื่นๆ เพื่อเพิ่มความเร็วและความยาวนานให้กับสมาชิกทีมในระยะ 600 เมตร เพื่อเติมพลังใหญ่ในเวลาเติมพลังใหญ่ นะใช่เหรอโอเคคือมันแบบ อารมณ์แบบว่าไอ้รถคันนี้นะมันจะเข้าไปมิติอื่นนะครับเพื่อเพิ่ม buff ให้เพื่อนของเรานะครับนั่นเองนะอ๋อเห็นเขาคุยกันในกลุ่มนะครับเรื่องรถอะไรหลายรถ buff เนี่ยเนาะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ต่อฮะ เฮ้ยมิติอนาคตเหมือนกันเนาะแต่มีแต่ skill ล่างที่เปลี่ยนไปเท่านั้นเองเนาะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับผมนะมีเขาคือหาเรื่องรถ buff กันในกลุ่มใช่ไหมว่าจะเป็นเจ้าขาตาริสของเรานะฮะก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย ผู้ช่วยในระยะ500 เมตรนู่นนี่นั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นเขาคุยกันเรื่องรถคันนี้กับรถเจ้าคาเมโร่นะครับผมเห็นบอกว่าถ้าใครเล่นคาเมโร่นะครับผมนะบอกเลยว่า คาเมโร่เนี่ยนะมันเป็นคันที่ความสามารถจริงๆแล้วเมื่อก่อนนั้นเนี่ยที่ผมแปลผิดไปนะครับผมก็นึกว่ารถคันนี้มัน warp ได้ไม่ใช่นะ จริงๆแล้วอ่ะมันความสามารถของมันก็คือเห็นไหมเขาเขียนว่าอะไรลดความเร็วของตัวเองลงเพื่อไปเพิ่มให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะ คือแบบสนับสนุนไกลถึงระยะ 1,200 เมตรนะในขณะเดียวกันทำให้เพื่อนร่วมทีมกระโดดไปข้างหน้าเพิ่ม ระยะทางคือเหมือนกับว่า skill ประเภทแฟตนะครับเพิ่ม 25% นะครับผมนาน 6 วิกันเลยทีเดียวคือพวกรถ อารมณ์แบบพวกรถประเภทพุ่งไปข้างหน้านะครับผมน่าจะพุ่งเร็วขึ้นนะก็จะมีแบบแฟดในความหมายของมันก็คือรถคันนี้ รถบับวาร์ปนะกับกระพริบคู่กระพริบคู่เลยเนี่ยนะประมาณนี้เนาะน่าจะเป็นประมาณอารมณ์ประมาณนี้ แบบรถที่พุ่งแบบฟึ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 บเหมือน The Flash แต่ใครเคยดูหนังป่ะฟุบฟุบฟุบอะไรประมาณนั้นเนาะก็จะมีหลายคันนะที่ยังไม่เข้ามาที่แบบความเร็วจะพุ่งอย่างนั้นนะมีหลายแบบนะหลายคันนะที่ยังไม่เข้ามาเนาะ บอกเลยว่า วันนี้ผมได้เข้ามาผมก็รู้สึกฮากับมันมากครับผมนะฮ่าขับนะผมคือชมรมนะ โอ้โหคือแบบทุกคนเห็นฟอนต์ไหมครับฟอนต์น่ะแทบจะตีลังกาทับกันเลยทุกคนโอ้ยที่ผมบริจาคผมแล้วหุ้ยผมมีคือทุกคนในแคนคือผมบอกเลยนะ เฮ้ยผมกะว่าผมรอเงินเดือนออกผมจะมา เปิดตรงนี้เพิ่มเองนะแต่ว่า ก่อนนั้นเนี่ยทุกคนจำได้ไหมว่าผมเคยบรรยายเกี่ยวกับขับว่าไงใช่ครับผมเล่นคนเดียว เกือบ30 ID ครับผมนะบางทีก็เปิด3จอบ้างล่าสุดเนี่ยผมเปิดไป6จอครับผมนะเพื่อขับนี้ขับเดียวเพราะว่าไม่มีใครมาเล่นก็คือแบบเอาจริงผมหาคนยากมากแล้วแบบคนในขับผมก็ไม่ค่อยว่างโอเคนะแต่ได้น้องๆมาช่วยนะครับผมน้องๆในกลุ่มนะฮะหลายคนเขาก็ทักมาจะเป็นเจ้ากายนะฮะเจ้าลีโอนะฮะที่ผมเจอนะฮะน้องก็เลยแบบช่วยหาสมาชิกให้ผมนะตอนนี้คือได้มาเนี่ยครับผู้ดูแล2คนเนี่ยเขาช่วยผมหาคนเข้าแขนเฮ้ยดูดิเขารู้เลยเขารู้ใจผมเหมือนแบบผมจะตั้งตัวย่อ MS ด้วยแบบ mindset อะไรเงี้ย mindset ที่แปลว่าความคิดหลากหลายนู่นนี่นั่นนะเห็นปะเขาเนี่ยน้องๆอ่ะเขาหาคนที่แบบออน คือทุกคนน่ะ ต่างก็รู้สึกว่า ซีซั่นที่แล้วอ่ะเราทำผิดพลาดไปเยอะใช่ครับผมนะเพราะว่าซีซั่นที่แล้วผมก็พลาดไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าอะไรผมเปิดคนจีนเข้ามาไงคนจีนก็ไม่รู้อะไรคือ club race club race คืออะไรเนี่ยไอการแข่งชมรมอ่ะไอการแข่ง club race อ่ะมันก็มีไงคือแบบ บอกเลยว่ามันมีเขาเรียกว่าไต่อันดับนั่นเองครับผมนะก็คือแบบผมทำไว้เนี่ยอยู่ที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันทำไว้อะรวมถึงผมด้วยเนี่ยไอ้20-30 ไอเดียไว้อยู่ที่อันดับ102คราวเนี่ย พวกผมจะมาแก้ตัวใหม่ผมจะเอาให้ติดอย่างน้อย top เอาไม่เอา top 10อะ top 10ผมว่ามันค่อนข้างยากไปเพราะว่ามีหลายช่องที่ค่อนข้างเก่งนะอารมณ์แบบติดเกมเหมือนกันเอ้ยใช่ป่าวะไม่น่าใช่นะเป็นรวบรวมสมาชิกที่แบบอยากได้รถคันเดียวกันครับผมนี่คือบูกาตินั่นเองครับผมนะบอกว่าตอนนี้ผมมี point อยู่แค่800เองครับผมนะก็ถามว่าพอไหมก็ไม่พอใช่ไหม แต่ว่า ถ้าถามว่ามันปั๊มธงได้ใช่ไหมมันปั๊มธงได้ทุกวันนะ ถ้าอย่างที่ผมบอกอะธงมันก็หาได้จากการที่เราไปแข่งอันเนี้ยอะ1วันเนี่ย มันจะได้ประมาณ กี่ธง ด่านหนึ่งก็มี1 2 3 4 5 6 6ธงใช่ไหม6 5หุบเขาของมะเขือผมเพิ่งสังเกตนะอันนี้คือด่านอะไรเนี่ยคุ้นๆนี่นะเฮ้ยแต่มันเขียนหุบเขาของมะเขือ อันนี้ใช่ด่านซากุระหรือเปล่าทุกคนทำไมมันตั้งชื่อหุบเขาของมะเขือ ไม่ใช่หุบเขาซากุระอย่างเงี้ยหรอโอ้มาตั้งชื่อแล้วผมฮาเลยนะเส้นทางเกาะดาวดึงขั้วโลก ควันหลง เดินทางในมิติฮะ การบินเมืองภูเขาฮะตกลงมันการบินเมืองภูเขาหรือมันเป็นอะไรครับเนี่ย ฮะทุกคน เดี๋ยวผมขอดูชื่อด่านต่างๆนะทุกคนมันแปลกๆนะกระโดดสู่โซน <laughs> พระอาทิตย์และพระจันทร์คู่กันเกาะแห่งการเกิดใหม่เฮ้ย มีด่านใหม่เหมือนมีด่านใหม่ใช่ไหมมีด่านใหม่ใช่ไหม หรือว่าชื่อมันเป็นชื่อใหม่แล้วผมงงถนนสายฟ้าโอ้โหสายฟ้ามันสายฟ้าจริงๆมันโคตรเคี้ยวไง ภูเขาชื่อดังโอ้โห พายุชายฝั่งเฮ้ยอันนี้มียังเคยเล่นยัง เฮ้ย ยาดารา อะไรเส้นทาง เมฆหิมะโอ้โหแต่ละชื่อ พันต้นไม้นกฮะพันต้นไม้นกหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆอันนี้อย่าแปลเถอะนะผมว่านะถ้าจะแปลอย่างเงี้ยอย่าแปลแล้วทุกคนนะ ภาษาไทยมีคนก็เขียนในกลุ่มนะครับภาษาไทยให้9ครับผมภาษา ให้10ครับผมนะความสุขเฮ้ยนี่อะไรอะทุกคนเฮ้ย อันนี้ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าเติม36บาทใช่ไหม ได้อันนี้แต่ผมไม่รู้ว่าใน iOS เท่าไหร่นะเติมอันนี้ลด70บาทเหมือนกันนะลดไม่ใช่70บาทลด 70% นะครับผมได้เหมือนกันนะเหมือนได้ตั๋วสุ่มของคูปองกล่องแฟตนะ คือไอ้รถคันเนี้ยไอ้รถอะไรอะไรสักอย่างอะผมจำไม่ได้แต่ความสามารถของคันนี้ผมเคยเห็นเขาลงกันก็คือแบบพอเราขับชนใช่ไหมมันจะวิ่งพุ่งตรงเข้าไปตรงกลางนะก็เป็นรถสำหรับมือใหม่ที่ค่อนข้างดีนะผมว่าผมว่าถูกนะ ผมว่าต้องจัดนะหมดเขตเมื่อไหร่โอ้ยหมดเขตนู่นเลยเดือน5วันที่1อีกตั้งหลายวันนะ นี่ผมก็ยังไม่จัดเป็นแค่ skin ใช่ไหม skin เฉยๆนะไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นนะ ฟรีไฟวิ่งมีลายเส้นนู่นนี่นั่นผมอยากบอกว่าผมกลับมาแล้วนะทุกคนนะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะผมจะบอกทุกคนว่าผมไม่ได้เข้าใช่ไหมนี่ครับผมพลาด ECU ไปเห็นไหม ECU ระดับแบบโหแบบ ระดับสีม่วงใช่ไหมผมพลาดไปได้ไงไม่รู้เนี่ยผมไม่มีใครเตือนผมเลยเอาจริงโอเคทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆนะสวัสดีครับ